สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมเอฟอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเล่นเกมนารูโตะสตอร์มนารูโตะอะไรสักอย่างทีมเกี่ยวกับ V3 ลืมชื่อเกมเนี่ยไม่ได้เล่นนาน ผมไม่ได้เล่นนานแล้วก็ไม่ได้ลงนานด้วย <laughs> ลืมลงอ่ะ คลิปล่าสุดเราเป็นนารูโตะเอ็นก็คือนารูโตะโฮคาเงะ
暁は絶対に許さねえ。
วันนี้เราจะลงตัวอะไรนารูโตะก็ครบแล้ว มาดาระไหม เฮ้ยมาดาระทางนี้เราลงไปแล้วเกือบลืม นารูโตะไปแล้วซาสึเกะยังไงล่ะ ซาสึเกะร่าง6วิถีแล้วคือร่างซุสโนะแต่อันติแม่งก็ไม่ซุสโนะหรอกนะ <laughs> โอเคงั้นวันนี้เราจะเล่น อุจิวะซาสึเกะหรือเลนเนนกัน <laughs> เกะเนตรสังสาระนั่นเองนะครับ คอนเทนต์นารูโตะนี่อยู่กับผมยาวๆผมเป็นคนชอบดูว่าผมดูตั้งแต่เด็กแล้วเรื่องนี้ <laughs> อ้าวไม่แมปไม่โหลด <laughs> คือร่างนี้นะบอทแม่งใช้เก่งมากแต่กูใช้ไม่เป็นเลย โอ้เบลิออนและก็ยามาโตะเราจะไม่เฉิดฉายแล้วเมื่อมี2ตัวนี้ในทีม ว้าว เอาเป็นว่าใช้ท่า2ก่อน ดูความแหลกสิ เอาห้าวชิซุย โกคาคิโนจิสึ ยา ท่าและท่า2ก็คือท่าเลข2อ่ะไปเรียกเทวิสยาแล้วใช้ไฟฟ้าแล้วก็ขึ้นไปแต่ดาบมันก็ลอยอยู่ ส่วนท่า1คือท่านี้ครับเดินวิ่งเข้าไปแล้วใช้ดาบเทวีสุริยาท่า2คือซูซาโน่ท่าทำหากิน ไม่อ่ะมือท่าไว้ มันเป็นท่าไว้โจมตีจริงๆอ่ะต้องเล่นระยะกลางหรือไกลอ่ะ เล่นใกล้แม่งตีไม่ได้เลย แต่ท่าเนี้ยของจริง คือใช้เกตต้องมีท่านี้ไว้ล่างเนี่ย ห้ามลืมใช้เด็ดขาดท่าเนี้ย แป๊บนะแป๊บนะ ฮึบ นี่ ทำไมเราเฉิดฉายจังเลย ต่อไปคือท่าที่ทำมาหากิน จริงๆท่านี้เทวี สุริยา หรือก็คืออามาเทรัส ถ้าโดนคือแตกแน่ๆ <laughs> แต่มันโดนไม่เต็มเลยเมื่อกี้ อ้าวชิซุยดิ มา โอเค นาโตะซูเปอร์กระสุนจากแมกมาอะไรสักอย่างลืมชื่อไปแล้วจะตั้งชื่อนี้ไหม เฮวี สุริ ยา ไม่ได้เลยเราไม่ได้เลยสักตัว น่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆแต่เราไม่ได้จริงๆครับ แถมเราแตกด้วยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบูมชั่นตัวละครนี้ก็เป็นไงครับ ยืนถือดาบเท่ๆแต่ป้อมประตูก็เพิ่งแตกเฮ้ยหรือมันแตกนานแล้ววะแต่กูไม่เห็น <laughs> ไม่ได้ว่า อะไรนายจะใช้มุกเดิมไม่ได้นะมาดาระ มันเก่าแล้ว เอ้ยไหน มาเป็นเหยื่อบูชาหน่อย ตายซะ เดินเข้าไปแล้วก็นี่ เพลิงนรก ปกกาโลก นายรอดมาดาระนายแข็งแกร่ง ไม่ธรรมดาเฮียรอดจากเพลิงก่อนรูปได้ หินทงคนโอคากิ ก็คือจะเรียกว่า ซูซาโนแบบสั้นๆอ้าวเฮือเราก็แตก มันใช้ร่างซูซาโน่รัวๆนะเนี่ยนาย คือมันง่ายเพราะมันมีวิเลออนด้วยกับยามาโตะยามาโตะเก่งมากเลยนะ ตัวที่เก่งมากเลยยามาโตะเนี่ย <laughs> แล้วผมฮิวไปกี่รอบนะ เลเวล 4ไวมากโซสเกะร่างนี้โหดมากครับ โหดที่สุดแล้ว ของเกมเนี้ยเกมอื่นไม่รู้แต่ร่างนี้โหดที่สุดในเกมเนี้ยนะตอนเนี้ย ของซาสึเกะนะไม่ใช่ตัวอื่น นี่ตัวเก่งอีกเยอะครับเกมนี้ เอ้ากูใช้กับพวกเซสึ เอ้าโชว์ ใช้เป็นโชว์ไปเลยทีเดียว เอ้ากูกระเด็นนะ ทำไมกูกระเด็นนะเพลิงก่อนลูก เลสเตอร์จงมอดไหม้ไปพร้อมกับเพลิงแห่งดำเพลิงแห่งเทวีสุริยาของเราก็คือ อามาเทราสึจ้ะ อามาเทราคาถาไฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เอ้า อะไรเนี่ย กูแตกนะ มันคาดาบแล้ว มันเรียกบอลสัตว์หางแล้วนะฮะเพื่อนเอ้ย เอาไงดี 6 นาที นี่4 นาทีในเกมแต่ว่าในคลิปนี่6 นาทีแล้วเหรอเนี่ย มันฟาร์มง่ายอะสเกะร่างนี้ เกมมันใช้ดาบโทสึกะทั้ง2 รอบเลยเหรอเนี่ย <laughs> ล่าไปซะ เพิงดำเพิงก่อลูกลาดแม่ง ลาดไม่ได้เว้ย คือร่างนี้มันก็ช่วยอยู่นานเพราะอะไร เพราะเรามี skill นี้เว้ย เรามี skill นี้มันก็เลยอยู่นาน แต่เมื่อเราไม่มี skill นั้น เอ้า โทรถ่าย MV บ้าอะไรของเองฟะ <laughs> นี่ไม่ใช่ที่ถ่าย MV อะแตกเลยเอ้า <laughs> อะไรของเองฟะโอเค โทสึกะ ไม่นะ อย่าบอกนะตัวที่มาคือเบริออน จะเบริออนหรือเปล่า ไม่ใช่ที่ซุยเพลิงธรณีก่อลูก ตายห่าไปซะ <laughs>
Killing spree. Dominating.
เอาแตกแล้วเนี่ยป้อมแตกแล้วเนี่ยเพื่อน จะใช้แล้ว skill จับไปก่อน คาถาไฟเพลิงเทวีสุริยาแตกไปซะ น่าจะใช้ดาบโทสึกะแหละ แต่สึเกกูอยู่ มันนี่พี่ชาย ที่แสนดี เทวีสุริยาเลย ห้าล่างนี้สามารถหลีกเลี่ยงอันติได้อย่างแน่นอนครับ เพราะท่ามันค่อนข้างอมตะ ปึ๊บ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  คาถาไฟ ตอนนี้ก่อรูป มันฟันเราอีกแล้วอ่ะ ใช้ไป เอ้า กูโดน ดาบโทสึกะ ฉันโดนดาบโทสึกะ แต่ฉันเกือบตาย โคลนี้ก่อรูปนารูโตะแลกหน่อยแลกหน่อยนารูโตะแลกไม่ได้ ไม่ตายไม่ตายนะ อ้าวโดนคู่ นี่โอ้โหใช้ไม่ทัน ยาเบโลโอ้โหดาบโทโซกะ ยาเบนา เทวี สุริยา ธรณีก่อลูก ทันไหม ธรณีก่อรูปดอกที่สอง โอเค ดึงมาดึงมา ฮึบ ไม่นะเราโดนสิง แย่แล้วท่านผู้ชม กูยังไม่รู้เลยเลือดเทียมกูเหลือเท่าไหร่ เอ้ากูตาย ซูซาโน่อีกแล้วเพื่อนเอาไงดีเพื่อน เพื่อนซูซาโน่เพื่อนตัวทำไงดี เฮ้ยแต่ skill เราไม่ทำงานหมดเลยอ่ะแตกแน่ๆบอกเลยน้องๆตายห่าชัวร์ๆเอาไงเนี่ยเรา ต้องพึ่งดวงอ่ะอันเนี้ย โอเค โอเคยามาโตะกลับมาแล้ว เจอ รอเพิ่งธรณีก่อรูปอยู่เนี่ย ธรณี ก่อรูปตายห่าไปซะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ขอโทษที่พูดคำหยาบเมื่อกี้นะครับขออภัยที่ มันหลุดเป็นเผลอไงแบบมันมาแล้วอันติพอดีอ่ะ <laughs> ผมกลัวอันติที่สุดแล้วเนี่ย เก่งเสียเด้อ พวกนายไม่มีอันติกันเลยเหรอเพื่อน เลือดปอมมาเหลือเต้าดีเอือ ธรณี ก่อลูก เอายังมาโดนซูซาโน่อีกโอ้ พี่ซุย แย่แน่ซาสึเกะว่า คือมันส้นตีนซ้ายขวาเข้าใจปะ ปาดไปก่อน ถ่วงไว้ถ่วงไว้ ให้นานที่สุดเว้ย นาโตะเบลิออน โอเคเบลิออนมาแล้ว เบลิออนขอบคุณมากนายมาแล้ว กรณีกอลูก มันไม่ตาย โคตรแย่เลยทำไมมันไม่ตายอ่ะ รีบๆตายซะเถอะแล้วจบป้อม2 นาทีแล้วรีบจบเกมแล้ว ตาย6 ฆ่า 27นะครับนี่คือสถิติที่ผมทำอยู่ตอนนี้ แต่มันอันนี้เยอะสุดปะตั้งแต่เล่นซาสึเกะมาเนี่ยร่างเนี่ยอันนี้เยอะสุดแล้ว เพราะส่วนใหญ่มันไม่เยอะขนาดนี้ไง เพลิงดำ ธรณี ก็เลย มันไปไหนหมด เอางั้นกูตีป้อมเลยแล้วกันนะไม่อยู่กันเนี่ย จะจบแล้วกูไม่เอาแล้วจบคลิปแล้ว พอ Yes K สหายของฉัน ไปละนะเพื่อนมันซูซาโน่อีกแล้ว โอ้มันใช้อันติรัวๆเลยแหละสหายโอ้โห โอ้จบแล้วโอ้โหน่าจะจิ โอเคซาสึเกะร่างซูซาโนโอก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ค่า27ตาย6 9 support 61 91เบลิออนมัน support สุดยอดอะต้องเข้าใจ สวัสดีครับ